เอาละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาปลูกต้นไม้มงคลนะคะ เสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเอาใจสายมูนะคะ วันนี้นะคะจะนำเสนอต้นไม้มงคลหลายอย่างเหมือนกันนะคะ มีเศรษฐีเรือนในนะคะรวย พันล้านนี่นะคะเนี่ยรวยพันล้านนะคะ แล้วก็นี่รวยไม่เลิกนี่ค่ะรวยไม่เลิกรวยไม่เลิกนี่ปลูกไว้เลยคุณผู้ชมถูกหวยทุกงวดค่ะ นะคะ ถูกน้อยถูกมากต้องมีค่ะ2ใบ3ใบนะคะ2ตัว3ตัวเนี่ยถูกประจำและนี่คือกวักมงคลนะคะ กวักมงคลนี่เสริมดวงเสริมบารมีแล้วก็เสริมค้าขายค่ะแล้วก็นี่นกน้อยนำโชคนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกนะคะ เนี่ยเศรษฐีเรือนในนะคะ ปลูกไว้เถอะนะคะ มีกินมีใช้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะ จะพามาปลูกต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภ เสริมวาสนานะคะ พูดง่ายๆในต้นไม้มงคลพวกนี้นะคะปลูกไว้มีแต่ ความ เจริญรุ่งเรืองค่ะเนี่ยโดยเฉพาะต้นนี้นะคะรวยไม่เลิกนะคะ วันนี้จะพาปลูกรวยไม่เลิกแล้วก็ ฝักมงคลนะคะ กวักมรกตพูดผิดแล้วก็นกน้อย นำโชคเนี่ยนะคะ ต้นไม้พวกนี้ปลูกไว้นะคะ ที่บ้านอันนี้ก็คือเศรษฐีเรือนในนะคะที่บ้านป้าปลูกไว้นะคะ 3-4 อย่างเนี่ยถูกหวยทุกงวดละค่ะนะคะถูกมากถูกน้อยแค่นั้นเองนะคะ
ก่อนนะคะ วิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรนะคะ คุณป้าก็จะผสมดินนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็แกลบดำนะคะ แล้วก็ดินที่คุณป้าผสมไว้วันก่อนนะคะ ในกระแป๋งเนี่ยค่ะ ดินที่คุณป้าผสมไว้วันที่เราไปปลูกพริกกันนะคะ จะมีขี้วัวนะคะ ในเนี้ย แล้วก็มีเชื้อเห็ดก้อนเห็ดนะคะ ที่มันหมดอายุแล้วนะคะ แล้วก็มีดินบ้างนะคะแล้วในกระถางนี้ก็จะเป็นดินค่ะ นะคะ ดินผสมแกลบดำนะคะ แล้วก็มีดินก้ามปูด้วยนะคะ ก็ ไม่ได้มีอัตราส่วนตายตัวนะคะ เอาที่ว่าเราคิดว่า มันเท่าๆกันผสมให้มันดินโปร่งๆหน่อยนะคะ ด้วยการใส่ ขุยมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นหลุม อันนี้ก็คือ รวยไม่เลิก รวยไม่เลิกนี่เอามาจากลูก เอามาจากบ้านลูก ลูกเขาปลูกไว้ ปลูกแล้วถูกหวยทุกงวดนะคะ 20,000 30,000 เขาถูกประจำลูกเขยลูกสาวนะคะ งวดที่แล้วที่ผ่านมานี่เขาก็3ตัวหน้าเข้าไปนะคะ จังๆเลยจ้ะ 3ตัวหน้ามั่ง2ตัวมั่ง4 5 ใบนะคะเขาก็ถูกของเขาเรื่อยเลยค่ะแต่เขาก็ค้าขายด้วยนะคะค้าขายก็ สวนกระแสนะคะเศรษฐกิจแบบนี้เขาก็ยัง ค้าขายได้นะคะแล้วก็ เขาก็ค้าขายดีค่ะนะคะคนจนแบบว่า มีร้านขายผักเยอะแยะแต่เขาคนลูกค้าก็ลุมเขานะคะลูกนะ ก็เชื่อว่าการปลูกต้นไม้มงคลนี่ก็ มีส่วนละค่ะเสริมดวงค่ะทำมาค้า คล่องนะคะมีโชคมีลาภนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้าบ้านนะคะแต่ว่าปลูกต้นไม้แล้วนอนอยู่เฉยๆเนี่ย ก็คงจะไม่รวยนะคะปลูกต้นไม้เสริมอีกทางหนึ่งแต่เราก็ต้องทำงานทำมาหากินด้วยนะคะ และนี่ต่อไปก็จะปลูก นกน้อยนำโชคนะคะจริงๆก็ต้นใหญ่แต่ว่าเกรงใจลูกเขย ก็เลยตัดมากิ่งเล็กๆกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ยังไงก็ปลูกขึ้นค่ะ วิธีการก็ไม่ยากคล้ายๆกะเพราเลยค่ะตัดมาเนี่ยคุณป้าก็มาชำไว้รอดินรากมันงอกขึ้นมาหน่อยแล้ว พอได้ดินก็นี่ค่ะใส่ขุยมะพร้าวลงไป เหมือนกันให้ดินมันร่วนๆโป่งๆหน่อยอันนี้เปลือกไข่ ก็ใส่ๆให้มันเป็นปุ๋ยเป็นแคลเซียมไปเลยค่ะ นะคะ ขั้นตอนการก็มีแค่นี้เลยค่ะ ดินอะไรก็เอาตามที่เรามองสมมาพาควรนะคะ ส่วนอันนี้ต้นไม้มันยังเล็ก กระถางมันใหญ่ แต่ว่าต้นนี้มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นต้นไม้เป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ นกน้อยนำโชคถ้าใครไม่เคยเห็นก็ไปเสิร์ช Google ดูนะคะ มันจะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นแหละค่ะถ้ามันโตนะคะก็เลยใช้กระถางใหญ่แต่ว่าตอนนี้เราปลูกเล็กๆอยู่เราก็จะยังไม่ใช้ดินเยอะ ใช้ดินให้มัน balance กับต้นไม้นะคะเพราะว่าใช้ดินไปก็เปลืองทรัพยากรเปล่าๆต้นไม้มันจะยังไม่ใช้ พลังงานใช้วิตามินใช้อะไรสารอาหารจากดินเยอะขนาดนั้นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มกระถางต้นไม้ก็ใหญ่เต็มกระถางดินก็เต็มกระถางพอดีนะคะ นี่นะคะ นกน้อยนำโชคนี่ ปลูกไว้ก็ สมชื่อแหละค่ะ นกน้อยนำโชคนำโชคนำลาภมาให้นะคะ ถ้าขายดีค่ะทำกิจการอะไรเจรจาค้าขาย อย่างคุณป้านี่ก็นะคะหมุน ไปหมุนมาก็ทำมาค้าคล่องค่ะนะคะไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะคะ แล้วแต่ความเชื่อค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ ก็เชื่อไว้ปลูกไว้นะคะ เราก็มันเป็นเหมือนงานอดิเรกด้วย แล้วก็เป็นความเชื่อของเราด้วยนะคะ ป้าก็ชอบปลูกต้นไม้ มีต้นไม้มงคลหลายอย่างนะคะ รวยหมื่นล้านอัน ใบแดงๆนั่นนะคะอันนั้นมันมีหลายชื่อนะคะ แต่ว่าคนขายบอกป้าว่าเนี่ยรวยหมื่นล้าน รวยล้นฟ้าอะไรเงี้ยมีหมดแหละชื่อนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ปลูกต้นไม้ได้นะคะ อันนี้ก็คือ กวักมรกต นะคะ กวักมรกตอันเนี้ยนะคะ ป้าปลูกจากใบค่ะ เด็ดใบมันมาชำไว้ต้นนี้ละอายุราวๆประมาณปีหนึ่งได้นะคะ ป้าชำมาจากใบเดียว ใบมันนะคะ เด็ดใบมันออกมานะคะ เลือกเอาใบแก่ๆหน่อยนะคะ ก็เด็ดออกใบเลย เด็ดใบมาใบหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็มาชำ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะคะ ว่าชำปลูกกวักมรกตเนี่ย ปลูกง่ายมากๆเนี่ยค่ะ เด็ดใบมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หากระถาง มาสักใบหนึ่งนะคะ อันนี้คุณป้าไม่ได้หามานะคะ ก็ชำมันไว้กับนกน้อยนำโชคนี่แหละค่ะ เพราะว่ากว่ามันจะโตก็นาน เราก็หากระถางมาเปลี่ยนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ชำให้ดู อาจจะดูไม่ทัน เดี๋ยวชำให้ดู2ใบนะคะ วันเนี้ย นี่ค่ะ เด็ดใบมาแล้วก็ปักลงดินอย่างเงี้ยง่ายๆค่ะ เนี่ยกระถางเนี่ยก็คือทำแบบนี้แหละค่ะ แต่พอดีมันมีกระถางก็มัน ชำมันขึ้นมันก็โตอยู่ในนี้แหละค่ะนะคะ คุณป้าปลูกบ่อยค่ะ แล้วก็ประมาณพอมันกอแน่นป้าก็รื้อที รื้อทีป้าก็ชำใบอย่างเงี้ยแหละค่ะ ให้มันโตนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่ากวักมรกตของคุณป้าเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ามันโตมันงอกยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะพาดู ต้นไม้มงคลหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณป้าปลูกไว้นะคะ ก็อันนี้รดน้ำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เนี่ยเราหลังจากเราชำแล้วก็ ธรรมดาก็ใช้บัวรดละค่ะ แต่นี่มันอยู่ใกล้ๆมือก็ลองเอาให้ดูนะคะ ฉีดน้ำรดให้ชุ่มเลยค่ะ เนี่ย แต่อันนี้คือกระบอกฉีด อันนี้คุณป้าเอาไว้ฉีดฮอร์โมนไข่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันมีน้ำอยู่ ก็เลยฉีดให้ดู ฉีดให้คุณผู้ชมดูว่า หลังจากเราชำแล้วเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มหน่อยค่ะ นะคะ ต้นไม้เราก็จะได้ ปรับสภาพตัวมันกับดินที่ เราเพิ่งปลูกลงไปนะคะ เดี๋ยวจะพาชม ต้นไม้มงคลต่างๆนะคะ ที่เสริมดวง ที่คุณป้าปลูกไว้นะคะ นี่อันนี้คือที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะเนี่ย มีนกน้อยนำโชคกวักมรกตรวยไม่เลิก นี่ก็ไปดูต้นไม้เก่าของคุณป้าที่คุณป้าปลูกไว้แล้ววันนี้ดีใจจ้ะเนี่ยว่านสีทิศมันออก ดอกนะคะหน้านี้ว่านสีทิศจะออกดอกคุณป้ามีประมาณ 3-4 กระถางนะคะมันก็โรยไปแล้วมีกระถางเนี่ยสวยก็เลยยกออกมาให้คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยว่านสีทิศเป็นว่านคุ้มภัยนะคะเมตตามหานิยมและอันนี้ก็เหมือนกันนะคะว่านลิ้นมังกรปลูกไว้ก็ ทำอะไรก็ราบรื่นนะคะทำอะไรก็ สำเร็จนะว่านนี้นะคะเนี่ยว่านลิ้นมังกรเนี่ยค่ะ คือ เป็นมงคลมากเลยนะคะ แล้วก็มีว่านงวงช้างคุณป้าก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะเนี่ยอันนี้ภูมิใจสวยมาก อันใบเล็กๆนั่นคือบัวดินค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่สวัสดีค่ะ